วันนี้ผมก็จะไปตกปลากันนะครับ เดี๋ยวครับ ไปได้เลย ลุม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 เอาไปลง YouTube นะวันเนาะ ขออภัยที่ผมพูดผมจะพูดกับน้อง สักพัก นะครับไป ไปกันดู อันนี้ก็
เขาต้องไปบังคับเรือ
รถจักรยานผมจะไปตกปลาให้ท่านผู้ชมดู
ไม่ต้อง
เฮ้ย
เขาต้องไปบังคับเรือใช่ไหม
ไม่ต้องบังคับ พี่บังคับเองเออล้มล้มล้ม
ที่ปันบังคับข้างนั้นเขาบังคับข้างซ้าย
เออ เนี่ยครับโอ้โหเลี้ยวเลี้ยวอ่อนเลี้ยวอ่อนมันหนักครับ แดดแดดโอ้โหแดดเดี๋ยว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 ขออภัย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 ครับแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้
เห็นเห็นน้ำข้างหน้าไหมครับข้างหลังดูข้างหลัง เฮ้ย ข้างหลัง มีแต่น้ำผม
ครับ
เนี่ยครับข้างหน้าก็มีอีกโอ้โหน้ำ
ไปแบบนี้
น้ำ
ระวังระวัง
เฮ้ย
ระวังครับ
นี่ครับ เออเดี๋ยวผมจะขับนี้แล้วกัน ให้ท่านผู้ชมได้เห็นเลย นี่ผมกำลังมาทางป่ากับน้องผมครับนี่ นี่ก็น้องผมครับดูหน้าตา เฮ้
อ้าว
ยเดี๋ยว
กูจะขอเบ็ดเกี่ยว
นะ
จะขอเบ็ดเกี่ยว
เกี่ยวอะไร
เกี่ยวมือ
หายัง
หลุดละ
เออ
ไม่มีเกี่ยว ดังเก็บเลย
นะ
แหลมเลย
เดี๋ยวเพิ่มเฮ้ยตอนนี้เอ้ยทำไมไปช้าหยุดก่อน นี่ผมก็กำลังไปครับ
มีคนไปช้าบอก
ไป ไปกันเลยเดี๋ยว ถ่ายคลิป โอ้ข้างหน้าเป็นป่า แล้วผมขอ อีกแล้วโอ้ตรงนี้ก็เป็นทางลงนั่นโอ้ย ดูใกล้จะถึงแล้ว
ดูเบ็ดครับดูเบ็ด
ดูเบ็ด ตามตามเบื่อ อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ช่างเสียวมาก
อุ้ยเกือบตกน้ำ
ช่างเสียวมาก
เกือบตกกันแท้นะ
ขอไปครับขอตัดตอนสวัสดีครับตอนนี้ คุณได้ยินเสียงน้ำไหลไหมครับฟังฟังไปตกตรงนั้นเลยครับ วันระวังตังหายเลย
ตังเอามาด้วย
เราไปไปตั้งเถอะ เรากำลังเดินไปครับแป๊บนึง น้ำไหล เดี๋ยวพี่ขอตกตรงน้ำไหลเดี๋ยว
ขอตกด้วย
อ้าวเฮ้ย
อ่าตรงเนี้ย
มีคนตก เดี๋ยวพี่เอาเอง ตอนนี้ผมก็กำลังตกปลาให้เห็นเบ็ดไหมครับนี่ครับห้อยตรงตี ใส่เสื้อเดียวนะครับนี่ครับน้องผมกำลังตกปลาครับไปกันเลย เราจะตกให้ได้ครับ นี่ครับแถวๆนี้ครับ
ตกแล้ว มีจระเข้มาเข้าไปดิ
ไม่มี
เป็นตัวจระเข้มากเลย
นี่ครับ
กลัวเลย
ปลา ครับเดี๋ยวตกฝั่งนี้บ้างดีกว่าบ่ เงียบน้ำนิ่งดี น้ำมันนิ่งปะครับ เดี๋ยวขอตัดตอนกันครับ สวัสดีครับตอนนี้ผมก็ได้ใส่เหยื่ออันสุดท้ายแล้วครับเราจะมาลุ้นกันว่าจะตกปลา
ปลาตัว
ครับ ปลาซิวเหรอครับ
ตอนนี้ตอนแล้ว
เออเดี๋ยวพี่ขอตกพี่ขอตกงูเร็วอ่ะเดี๋ยวครับขอ
เออตกตรงนี้เด้อที่มันตกตรงนี้
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับขอตกครับ
นั่นแหละ อู้เร็วชิบหาย นะ นี่ถ้ามันดึงเขาลงไปนี่ กระโดดเดี๋ยวคุบเลยวะ มันสนุกอะ แต่มันไม่สนุก มันต้องทำให้เห็นแบบนี้เลยถึงปลามันจะมา
เออครับ
มันจะมาแถวๆข้างบนเนี่ยแล้วมันก็จะปุ๊บปุ๊บ
ไม่ติดเลย ไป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 
มันต้องตกตรงนี้วะ
เนาะ เบ็ดเองยาวเลยกันเด้
เมื่อกี้เมื่อกี้มันตอด
ปลาซิวปลาซิว
ตกตรงนี้ ถ้าได้ปลาซิวโอ้โห
ครับ ตกปลาครับ
ตอนนั้นแรงดังเยอะแต่ตัวอย่างน้อยเนาะ
พี่ว่าพี่ไปเสียไว้เดี๋ยวเดี๋ยวครับขอตัดตอน
เพราะว่าเขาตกคนเดียวได้
อย่าไปยิงเล่นนี่มันจะไม่ถูก
จริงๆไม่เดียวกัน
นะ
เสีย ไม่ใครเป็นอย่างเยอะสมหวัง ได้ไงวะ เออเออผิด
นะ ไม่มีที่สายเลยว่ะ ไปกันครับไป หาใหม่ ตรงนี้ครับ ได้ตกตกตก น้ำอาจจะลึกหน่อยไม่ลึกมากครับ ไปเถอะ นี่ก็เป็นการเดิน ตะปูกิน ปลาเหยื่อหมด ปลามันกิน ขอไปเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดติดตามให้ผมนะครับ บ๊ายบาย